สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของอาหารผัดน้ำมันด้วยความที่พี่หาภาพได้แค่นี้นะคะ ในน้ำมันมี ประกอบอาหารถ้ามีประกอบของน้ำมันปาล์มอยู่ด้วยไม่ควรนำเข้าร่างกายเพราะน้ำมันปาล์มน่าจะสกัดไปเป็นเชื้อเพลิงอย่างอื่นถ้าจะบอกว่าน้ำมันปาล์มไม่มีคอเลสเตอรอลถ้าอย่างนั้น น้ำมันเบนซินก็ไม่มีคอเลสเตอรอลน้ำมันดีเซลก็ไม่มีคอเลสเตอรอลเหมือนกันแล้วน้ำมันเหล่านี้สมควรเอามากินเล่นได้หรือไม่รู้จากก้นกระทะและรอบๆเตาแก๊สหรือท่อน้ำทิ้งล้างจานจะมีคราบเหนียวของน้ำมันเกาะอยู่ เราก็ล้างมันออก ได้แล้วถ้ากินอาหารผัดน้ำมันเป็นประจำน้ำมันที่เข้าไปในโดยอุณหภูมิของร่างกายที่มี 37 องศาตลอดเวลาน้ำมันจะเหนียวเป็นหนืดเกาะที่ผนังลำไส้เป็นเวลานานเข้าก็จะหนาตัวขึ้นไม่ขวางระบบดูดซึมระบบดูดซึมของร่างกายจะเสีย แล้วเราจะส่งอะไรเข้าไปล้างไขมัน ระบบดูดซึมเสีย เมื่อระบบดูดซึมเสียลำไส้จะดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ไปสร้างเม็ดเลือดไม่ได้กินยาหรือวิตามินก็ไม่ดูดซึม เพราะผ่านไขมันที่ผนังลำไส้ ไปไม่ได้หรือผ่านไปได้น้อยต่างกับการ ใช้น้ำเกลือโดยการฉีดเข้าเส้นเลือดโดยไม่ต้องผ่านระบบดูดซึม แต่ใครจะให้น้ำเกลือได้ทุกวันคงไม่มี เมื่อระบบดูดซึมไม่ดีพวกสารอาหารและโปรตีน จะถูกส่ง ไปให้ไตขับทิ้งไตก็ต้องทำงานหนักและอ่อนล้าเป็นธรรมดาผลที่ตามมาคือความเจ็บป่วยการเกิดโรคต่างๆทุกคนเคยกินอาหารผัดน้ำมัน หรือของทอดน้ำมันบ่อยๆ หรือทุกวันควรจะต้องล้างลำไส้เพื่อให้ระบบดูดซึมทำงานได้ดีขึ้น การไม่ล้างลำไส้ก็เปรียบเสมือนการกินข้าวแล้วไม่ล้างจานมื้อต่อไปก็ใช้จานใบเก่า ใส่ข้าวกินใหม่ ระบบดูดซึมมะละกอดิบต้มน้ำชงชา วิธีทำน้ำมะละกอดิบ วิธีทำ ใช้มะละกอดิบปอกเปลือกมาหั่นแบบชิ้นฟักใส่หม้อเติมน้ำต้มให้เดือดแล้วยกลงเอาเฉพาะน้ำชาชงใช้ชาจีนหรือชาเขียวหรือชาใบหม่อนก็ได้ ควรแช่ชาไม่เกิน5 นาทีแล้วกรองชาออกสูตรนี้จะช่วยล้างไขมันที่เกาะลำไส้ได้ดีควรทำดื่มเป็นประจำทุกวันเพราะเรากินอาหารผัดมันมาหลายปี 2 โยเกิร์ตนมสดน้ำผึ้งมะนาว นมสด1กล่องเทใส่แก้ว เติมโยเกิร์ตธรรมชาติครึ่งถ้วยด้วย เติมน้ำผึ้งและมะนาว ชิมรสชาติตามชอบใจ แล้วตั้งทิ้งไว้พักหนึ่ง เพื่อให้จุลินทรีย์ขยายตัวแล้วกินความหวานของน้ำผึ้งช่วยย่อยไขมันของนมก่อน แล้วจึงค่อยดื่ม จะช่วยล้างลำไส้เล็กได้ดี ดื่มเวลาบ่ายโมงถึง3 โมงจะได้ผลดีมาก เพราะตรงเวลาของลำไส้เล็ก หากรากคาเก้าอี้ เก๊กฮวย ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ตะไคร้หอม ต้มรวมกินแต่น้ำเป็นสูตรล้างลำไส้ได้ดีที่สุด บอระเพ็ดยาวหนึ่งเกือก ต้มน้ำสองแก้ว ก็ช่วยล้างลำไส้ได้เช่นกันค่ะ ตัวของพี่เองเนี่ยค่ะ ก็กินดีท็อกนะคะ ชื่อว่าดีแฮงค่ะนะคะ เป็นดีท็อกมี 20 เม็ดนะคะ ล้างลำไส้นะคะ